สบายดีสวัสดีมาสุขสุขคนวันนี้พบกับนุชพบกับช่องนุชสาวลาวไกลบ้านสบายดีตอนดึกๆเนาะวันนี้กำลัง เลิกงานเนาะก็เลยจะพากันเฮ็ดตำมะฮุ่งกินอีกแล้วทุกคน <laughs> พี่พีเอฟซีบอกว่ากินตำมะฮุ่งมันบ่ดีปานใดเนาะตอนกลางคืนแต่ว่ามันยากเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าพากันเฮ็ดแนวใดเด้เนาะ เอาเป็นไรพี่ล่ะ เอาคือบ่เอาพริกห้าวใส่น้ำ
หาไปนำ
เออผสมนั่นเลยกะปิยังไม่ได้เอามาครับ อันนี้คือส้มหน้าผู้ซับมะฮุ่ง ว้าว คนช่วยเองค่ะ <laughs> คนสวยเองค่ะแต่เขามีสามีแล้วนะคะทุกคน
ช่วย โสดอยู่
ว้า ตอนนี้ว่าตอนนี้โสดเลย อ๋อสามีไม่อยู่สามี ไปใส่
มีนั่งกินเบียร์
เฮ้ยอันนี้คนสวยค่ะเมื่อวานเขาหยุดเขาไปทำผมมาทุกคนสบายดีนะดู
สบายดี
สวยมาก
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> แนะนำตัวแน่ชื่อ
ซื้อหลา
เออเวลาคนงามทุกคน เอาเบิ่งผู้สาวซับมะฮุง แม่นาคในตำนานบ่ซับมะฮุงเลย แม่นาคในตำนานซับมะฮุง โอ้ยบ้านกับซีหกหกได้แล้วทุกคนมีทั้งเกิบมีทั้งอีหยังเนาะ หัวมันกินรส อ๋อพ่อเหรอ บ้านกับซีหกหกได้
บกคม
ตอนนี้หิวเนาะกินมันรอซะก่อน พากันเลิกงานทุกคนไม่ได้เลิกไวแดดเนาะก็เลยพากันเฮ็ด ตำหุ่งกินเนาะ ลูกค้าบ่มีช่วงนี้เงียบ ลูกค้าเงินเมิด
อืมว่างนะ
<laughs> ลูกค้าเงินเมิดเนาะ แม่นบอก นั่งนับโต๊ะกับพี่แม็กอยู่ พี่ขอสักสิบโต๊ะนะเพิ่นว่าคอยเราเอาห้าโต๊ะคะแนนได้ ได้เจ็ดโต๊ะสมอนเพิ่นว่า นั่งนับโต๊ะ
คิดว่าเพิ่นสิเหลือ
เลี้ยงยังเดี๋ยวนี้ พี่แม็กค่ะ เลี้ยงยังเลี้ยงตัวเราเอง
ลูกเมียก็บ่มี
เรากินเราเที่ยวว่าหมู่เรา อืม มันอิด แซ่บ หิวก็เลยกินเราเขา ตำมะฮุ่งค่ะทุกคนใส่ทั้งพริกแห้งพริกห้าว สูตรนี้ใส่ยังนะ
เป็นสิ
โมแม่นเออใส่กะปิน้ำใส่น้ำตาลทรายบริใส่น้ำตาลปี๊บ
เอาใส่บ่ ว่าตับอยู่หานั่นเด้ใส่บ่
แห้ง ใส่ยัง
ใส่กะปิอยู่บ่
ว้ายพี่แม็กบ่มักมันบางมันบางเนี่ยมัน
เอาขาห่อมัน
เออ
เบิ่งทากูพักมันละก็มา มันสภาพเลย
โอ้ท่าแม่นาคได้เลย บ่แม่นแม่นาคแม่หยังเกาะอันนั่งแม่เบี้ยนะเออท่าซับมะฮุง ได้เลยท่านี้
ลำยอง
เออแม่เบี้ยแม่เบี้ย
ลำยอง
ท่าซับมะฮุง โอ้ได้ไปเปิดร้านใดเนาะ คนขูดตั้งแต่โดนยังบ่แล้ว
ทำไมมืออาชีพเนาะ
อืม
มือ
จับได้ตีมันมันอันนั้นนะ
ชั่วครั้งชั่วคราว
โอ้ยหอมกินกะปิขนาดเลย พอแล้วอย่าตำแรกล่ะมันที่เพชร ใส่น้ำตาลละ
ใส่แล้วน้ำตาลบวงนึง
เออ
น่าจะพออยู่
พอจะดอกใส่ยังมันนี่ใส่มะเขือ มะนาวก็ไม่ได้ล้างเลยนะเออล้างแล้วเนาะอันที่เราล้าง
แล้วน้ำ
ปวดท่าท่าซับมะฮุง ท่าซับมะฮุงทุกคน แม่เบี้ยในตำนาน ใส่มะกอกได้แล้วแล้วว่ามะกอกไหมนะมะกอกมันบ่
มันของน้ำ
ออกน้ มันมัน
มันก็ใส่ได้อยู่
ใส่มันบอมันมันกรอบ
มันก็กรอบๆมันก็บ่คือมะกอก
อ่ะมันบ่นัวบ่
บ่มันก็กรอบคือมะม่วง
มันคือหมกม่วงกรอบนะ
บ่กินเบิ่งจะเอาเองเหยื่อกิน
อืมเป็นยังไงยัง เอาไปใส่ลงอ่ะ คืออะคือหลายปุ๊บปุ๊บทุกสิ่งด้วยเขาเขาจะกินด้วยนะ
อืมจะส่งมาคืน
ภาระ จะมาที่อีกหนึ่งคนซับก็ซับแล้วทุกคนคนตำก็ตำ คนซับกันนะ
ตำจะได้ไม่ต้องสิมีน้ำ
อันนั้นก็บ่มีน้ำ
อืมมันไม่มีน้
แต่มะเขือหลายๆสิ มะเขืออีกสองหน่วยด้วย มันเป็นน้ำตาลทรายนะมันก็เลยบ่มีน้ำเปลือกมันสิละลาย
ำน้ำตาลปี๊บซะอีกบ่
มาใส่ก็ได้
กินโหลดกิน
เป็นแบบบ้านเรา อ๋อมันจีแบบหอมกะปิอะนะ
ถ้าว่ามันสิเค็มเนาะ เพราะว่ามันทางกะปิทางปลาแดก
เออย่านอยู่
พวกนาวใช้จังบ่พอ
อันนี้เครื่องกับ ถุงละสิบบาท ว่าจะไปซื้อร้านไอ้ไหนก๋วยเตี๋ยวมันก็ข้ามได้ข้ามไป เลยซื้อร้านอาแปะเลย
นะเดี๋ยวมันสดอยู่
ตอนนี้ทุกคนกำลังลุ้นการซับหงของ อันยังก็แม่เบี้ยในตำนาน <laughs> แม่เบี้ยในตำนาน อันนั้นแม่เบี้ยอันแม่เบี้ยซ่องเจ็ดสี่อันนี้แม่เบี้ยอันซ่องอันยังนะ ลาว ลาวโทรคม <laughs> บ้านยังนะ บ้านยังนะ
บ้านใคร
บ้านเจ้าฮะ
บ้านนาถม
ฮะ
บ้านนาถม
บ้านนาโทมเออบจักนึกค่อยกันได้
เอากินหลายคือบ่กิน
เราไปเทิงแล้วเดี๋ยวไปห้องเรามันตามอารมณ์เราอันนั้นนะ เวลาขึ้นห้องแล้วทุกคนเดี๋ยวไปห้องเนาะ รอตามแล้วจังไปห้อง เออ ใส่กะปินำ
สับบ่อยๆมันก็ซิม
ต้องเอานี่ซับ
มันก็มีน้ำอย่างไร
อ๋อ
มันมันบ่คมเขาก็เลยบอก
อืม มันก็ไปคนละรสชาติเลยเนาะแบบเฮาซับแบบนี้กับแบบนั้นมันคนละรสชาติเลยนะ
บ่
แบบนี้ก็จะอีกรสชาติหนึ่ง บ่ได้อยู่ปานใดกินมันรอ มามา ก็คือหน้าแดงแล้ว
เบิดกวดหนึ่ง
โอ้ตายแต่พอ
หน้าแดงตะไล หน้าแดงตะไล
มาให้กำลังใจเมียบ้างแล้วแม่เบี้ยซับมาหุงนี่ อืม
มันไม่ใช่
คุณกินบ่น้ำที่น้ำนั้นครับ
ฮะ เออ
มันมีกินไหม
นะ
จะมาแทนกันได้
อืม อืม
ตามทางใด
เป็นตะน้ำสิบ่พอ
เออ
เส้นหลายแต่ว่าตำลงไปแล้วมันก็เละ
ตามลงไป
น้ำตาลเมียวเมียวเมียว
อือหือ
เต็มครกอ่ะเนี่ย คือดำดำดำ แตกทุกคนชิมมาก่อน
อืม บ่ได้เองเป็นที่ตลาดเขาเป็น
อืม
เอามากิน
ปลาแดกน้อยหนึ่งออกหวาน
เอาหวานมา
มะนาวสิกหนึ่ง
นัวได้ปะ
เออใส่
มันสิเค็มใส่หลายหลาย เค็มเนี่ย
ใส่มันแล้ว
มะนาวเลย
อย่าพาไปนะมี สีมก็มันบ่นั่นดอกได้อันนี้ก็ถ้ามันออกหวาน
อืม คนละรสชาติกันอยู่อยู่ร้านเลยอะ โอ้คนละยานมะนาวถึกมือเจ้ามีถึกมือเจ้า
อ๋อ
พอแล้ว เออ สองสี่ก็พอละ
ไปเลย
อืม พออ่ะทอกทอกทอก
พอแล้วบ่บ่สิบ
อืมพอละต้องซิม อืมเป็นแต่แซ่บ
บ่มีผัก
ไม่ได้ซื้อมา อ้าวมันบาง คกบาง อืม เสียดายบ่มีพักเนาะ
อ้าวผัก น้ำมันน้ำบ่มี
เออเดี๋ยวหาเด็ดอ่ะ มันจะไปกะเพรานะกินบ่
โอ้โห ใบกะเพราสินั่นได้
กินได้บ่วะกินได้คือกันแล้วเนาะ อืมซีดมากทุกคน แซ่บมาก อืม
คือบ่แบ่งของกินต้องมัน
อืมโอเค ไปทุกคนตำแล้วแล้วมากินข้าวนำกัน เดี๋ยวหาอันตั้งก่อน
ผักอันนั้นหาบ่มีบ่
บ่มีมีแต่ใบนั่นเลย
ผักเน่าไหน
มีไปที่ไหนเขาก็เสียเอา
เอาผักกินมาแล้วเรากิน
ปักที่เต้นมันไปรักเอิ้นหลาย
เออ
บ้านป้าแตงเจ้าบักแล้ว
ไปหลักแล้วก็วันถัดมาเขาเอาหมด แล้วสองสามพวงเองเลย
แม่นปะ บ่แม่นป้าแตงมาบ่กินเอานี่มันไง เอาเขาจะบอกตำหงกันนะ เป็นอย่างไรข้างนอกอ๋อมือหันเห็นลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้า เด็ดไปละ เจ้าผู้ใดเด็ดไป สงสัยอันตะมั่ม
อันนี้มา
พักเน่านะเออ คนกินข้าวนำกัน แบ่งเป็นสองพานั้นอยู่ทางในก็พาหนึ่งอยู่ทางนอกก็พาหนึ่ง เสียดายบุญค่ะ ยังไม่ได้กินเหือแตกแล้ว
ตำ
กึ่งกับมันแบบไปลง
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
ตำแซ่บ
ท้องแน่ท้องดู
ๆกินข้าวมาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อกินข้าว
อย่ามาเด้อ
พานั่งมานั่ง
อย่ามาเด้อสิบ่อิ่ม
พานั่งมานั่ง กินข้าวก่อนตำหุ่ง แซ่บว่ะตำหุ่งอ่ะ คนละรสชาติกับอันสะ กาดหูก็ได้ก็เล่นเคียงข้างอยู่
บอกว่า มัน
<laughs> เซมาแล้วเอิญลูกเออหันเด่นมากำลังจะกินข้าวเด้อ
นี่อยู่นี้
อ๋อ นี่ตอนนี้ เอากิน
น้ำมันก็นัวเลย
รู้สึกว่ารู้สึกว่ากินมาท้ายๆแล้วมันสิเค็มๆมา อืม
หมดแล้ว
มืดบ่ บ่มืดทุกคน เหลือน้ำเล็กน้อยเนาะ อันนี้อันซุปมะเขือ มืดข้าวเหนียวสามสี่ห่อบ่แซ่บปานใด แซ่บบ่
แซ่บ
ให้จักคะแนน
ร้อย
<laughs> อันนั้นก็เกินไป ทุกคนตอนนี้โน้ตขึ้นมาห้องแล้วเนาะคือกินข้าวแล้วแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนไผพักผ่อนมันเนาะ อิ่มจนจุก <laughs> เบิดข้าวเหนียวสองห่อปลาย แบบย่างมาเมื่อยๆเนาะกำลังหิวนะ จำกินจำเอาจำเอาเพชรกับบ่ฮู้คือกันว่าเพชรหรือบ่แต่ฮู้แต่ว่าเหงื่อแตกเลยตอนนี้ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ แซ่บขนาดเลยน้อยครั้งที่ได้กินข้าวร่วมกันนะทุกคนแบบอยู่ในบ่อนเฮ็ดงานกันสิกินไผกินมันเนาะมันบ่มีเวลาที่มันได้มานั่งกินนำกันแบบนี้นะสิกินไผกินมันกินแล้วก็แล้วแบบนี้นะสิแบ่งเวลากันกินผู้นั้นกินผู้นี้กินแล้วก็แล้วบ่มีโต๊ะนั่งกินข้าวกินข้าวได้ทุกคนทานไผทานกินเนาะอยู่ร้านนะบ่มีเวลามานั่งเว้ากันหัวมัวแซวแบบนี้เวลากินข้าวเนาะ ได้นั่งกินข้าวนำกันก็รู้สึกดีแบบนึงเนาะแบบมีอย่างก็เว้าสู่กันฟัง แบบเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ทุกคน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นุชกสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝาก พี่ๆทุกคนก็ไลค์ก็แชร์ก็ subscribe เป็นกำลังใจให้โน้ตเฮ็ดคลิปต่อๆไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย